วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
อันนี้วัตถุมงคลวันนี้ดีกว่า
ครับ
ค่ะ
เพราะหลายๆคนงง แล้วก็หลายๆคนที่ ไปเรียนเนี่ยก็จะรู้ถึงคุณวิเศษแล้ว กิ่วอ๋องไต่เต่เนี่ยปกติเขาจะบูชาเฉพาะวันกินเจ เพราะมันเป็นช่วงที่ดาวเวียนมาบรรจบเป็นช่วงแห่งการ ล้างกรรมเป็นช่วงแห่งการแก้ดวงเป็นช่วงแห่งการเสริมดวง
ค่ะ
เราเนี่ยก็เลยมองเห็นว่าในคัมภีร์โบราณมันมี คือเราสามารถทำป้ายกิ่วอ๋องก็คือ เชิญคุณแห่งเก้าดาวลงในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ เราก็เลยทำมาเป็นมามาเป็นเหรียญนะมาเป็นเหรียญนี่ มาเป็นเหรียญกิ่วอ๋อง เหรียญเนี่ย
แต่สวยมากนะอาจารย์สวย
เนี่ยมาเป็นเหรียญ
เหรียญนี้สวยจริง
ทีแรกมันไม่มีกล่องเราก็ว่าไม่เอาดีกว่าทำแล้วก็ต้องให้มันมีกล่อง
คือไปใส่กล่องมา
ให้มันมีกล่องสวยงามกล่องก็เจ้าเดิม ทำแล้วต้องดีที่สุดคือวิสารพลาสติก
พิสารพลาสติก
อ่าของวิสารพลาสติกก็คือดีที่สุด
มือหนึ่ง ใช่
เอากล่องที่ดีที่สุดเลยอ่า
ใช่
ได้
เหรียญเก้าดาวเนี่ยถ้าพกติดตัวไว้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราบูชาเก้าดาว
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้ดวงเนี่ยไม่ ไม่หล่น ไม่ตกและหนำซ้ำเนี่ยยังเสริมดวงไปในตัวด้วย
อ๋อ คือหนุนดวงแก้ดวงเราด้วยอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ หนุนดวงแก้ดวงแล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง อ่าเนี่ยเส้งป่วย
เซ้งป่วย
อ่าก็คือป้ายถามฟ้า ป้ายกำหนดฟ้าของเหมาซาน
ค่ะ
เป็นป้ายกำหนดฟ้าของเหมาซาน ปกติเนี่ยเวลาเราไปถามเจ้าตาศาลเจ้าเราต้องเอาเส้งป่วยมาโยนให้ฟั่มหงาย
อ่า
ถ้าคว่ำหงายคือเจ้าเห็นด้วย
ให้ อืม
เจ้าให้คราวนี้ไอ้ป้ายเนี่ยสมัยก่อนบรมาจารย์เหมาซานเนี่ยเป็นคนกำหนดมันขึ้นมา เปิดกำหนดวิธีการสื่อสารกับเทพเจ้า
ค่ะ
ให้กับมนุษย์ขึ้นมา ในการในการสร้างป้ายเส้งป่วยขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์โยน คราวนี้ ในวิชาสูงสุดของเหมาซานเนี่ยมันก็มีป้ายกำหนดฟ้าก็คือป้ายกำหนดให้ให้เจ้าอวยพร ให้เจ้าอวยพรก็คือเส้งป่วย
ค่ะ
ครับ
คราวนี้ เราก็เลยเห็นทั้งสองอย่างเนี่ยว่าคนที่เรียนวิชาเต๋าเหมาซานเนี่ย มันควรจะต้องใช้เพราะบางทีเราอาจจะไปยุ่งกับพลังอิม
อืม
บางทีเราอาจจะเป็นช่วงข้อหามยามร้ายอยู่แล้วแล้วไปดูคนอื่นก็ซวยหนักเข้าไปอีก
ครับ
ถูก
อ่าแล้วก็บางทีเนี่ย ลูกหลานดวงตกเราไปเจอคนดวงตกไม่รู้วิธีแก้ยังไง เพราะฉะนั้น เอาเส้งป๊วยกับ ป้ายกำหนดไอ้ป้ายเก้าดาวไปแขวน
เก้าดาว
บูชาดีกว่า
สูงต่ำอาจารย์ต้องสูงหรือต่ำ
ถ้าถ้าเป็นกิวอ๋องต้องแขวนสูงนะแต่เส้งป๊วยทำพวงกุญแจได้
สูง
อ๋อโอเค
เส้งป๊วยได้ทำพวงกุญแจได้
ซึ่งพวกของอาจารย์นี่คือบังคับให้สำเร็จใช่ไหมอาจารย์
และ
คือ ฟ้าต้องให้ในวิชาหมอซางคือฟ้าต้องให้
ฟ้าต้องให้ คือเราขออะไรฟ้าต้องให้ใช่ไหมอาจารย์
เอาง่ายๆที่กูพูดในในในคอร์สเรียนอ่ะเวลาเวลาเราไปไหว้เจ้าก็เอาเส้งป๊วยไปวางไว้
ครับ
แล้วก็จุดถือเอาเส้งป๊วยในมือเสร็จแล้วก็ไหว้เสร็จก็เอาเส้งป๊วยวางแล้วบอกอย่างนี้เลยยื่นไป ขอผมด้วยนะครับเจ้าแม่กวนอิมครับขอจงประทานโชคลาภผมนะครับ
อ๋ออย่างนี้เลยอาจารย์
แล้วก็ ขอบคุณครับใส่เข้ามา
อย่างนี้เลยอาจารย์ทำอย่างนี้จริงๆใช่ไหม
<laughs> ได้แล้ว
จริง
อ๋อ
จริงๆกูก็เอาไว้ทางนี้จริงๆนะ
อืม
เวลาไปขอเทพเจ้าองค์ไหนก็คือทำแบบนี้เลย
คือเอาซึ่งปืนของเราไปเนี่ยแหละนะอาจารย์
ใช่ แต่ที่เด็ดกว่านั้นนะเส้งป๊วยเนี่ย คือบางทีแต่นี่ยังไม่ได้พูดในรายการไม่ได้พูดในตอนสอนเพราะเวลามันน้อย
ครับ
เหรียญเส้งป๊วยเนี่ยที่จริงทุกคนนะเราทำห่วงไว้เห็นไหม
อ่า
ห่วงบนห่วงเนี่ย
อืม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 
อ่า
บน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 เนี่ย
ค่ะ
นี่เราทำห่วงไว้ ห่วงนี่ไม่ไม่ใช่ว่ามีเอาไว้เฉยๆมีไว้ให้ร้อยเลยร้อยในกรณีที่ยังไงรู้ไหมแขวนกลางบ้าน
อ๋ออันนี้แขวนกลางบ้านได้ด้วย
เนี่ย ใช่
แก้เรื่องอะไรคะอาจารย์ให้แขวนกลางบ้าน
ไม่ได้แก้แต่เวลาเราขอกับหูเราในบ้านขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านทั้งหมดอ่ะ
อ๋อโอเค
ให้เขาให้เราด้วย
เพราะ
อ๋อ
เพราะกลายเป็นจุด center ถูกไหม
ใช่ อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมเราทำหูเอาไว้แต่เราเรายังไม่มีเวลาบอกในคอร์สเรียนพอดีถามเรื่องอื่นกันก่อนแล้วเลย
อืม โอ้ถามกันเยอะมาก
เลยไปก็เลยไม่ได้คุยเรื่องนี้
อ๋อสมาชิกที่มีหูเยอะๆหู business หูอะไร
ใช่รวมถึงเจ้าที่ในบ้าน
Happy Meal อะไรเนี่ย ได้หมด
ได้หมดเอาเหรียญนี้เหรียญเดียวแขวนไว้กลางบ้าน แล้วก็เหรียญนี้นะถ้าแขวนไว้กลางบ้านอ่ะ ถ้าเกิดวันดีคืนดีแล้วมันหมุนไม่หยุด ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด
เขาเขาเตือนแล้วว่าไม่ดี
อืมห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด
อาจารย์ผมถามนิดนึงแขวนกลางบ้านเนี่ยต้องชั้นบนชั้นล่างบางคนอยู่หลายมีบ้านหลายชั้นอ่ะ แขวนทุกชั้นหรือว่า
นอนชั้นถ้าจริงๆนะสี่ชั้นก็ต้องแขวนทั้งสี่ชั้นอ่ะ
เชื่อมกันดินเหรอ
กลางบ้านต้องสี่ชั้นเลย
อืม
ทั้งสี่ชั้นเลย
ใช่ไหมอาจารย์อืม
อืม
อ๋อถ้ามันหมุนไม่หยุดนี่คือมันเตือนแล้วเราจะออก
เขาเตือนแล้วเขาเตือนแล้ว
อาจารย์แล้วถ้าแขวนกลางบ้านนี่มันจะชนกับน้ำเต้าได้ไหมเพราะบางคนเอาน้ำเต้าแขวนกลางบ้าน
อืม
ก็ให้ห่างจากน้ำเต้ามา
เป็นรัศมีก็ได้ใช่ไหมอาจารย์ไม่ต้องจุดตำแหน่งก่อนอืม
ใช่ในรัศมีหนึ่งเมตรให้ห่างจากน้ำเต้ามา กลางบ้านในรัศมีหนึ่งเมตร
ให้ให้หมุนแล้วไม่ชนกัน
ใช่เวลาหมุนจะไม่ชนกัน
หรือ อ่าใช่ใช่
แต่นี่หมุนแน่
หมุนแน่อาจารย์ถ้าถ้าไม่ถ้ามันหมุนนี่คือไม่ดีอย่าออกใช่ไหม
ถ้าใช่ถ้ามันหมุนไม่หยุดอย่าออก
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าใครไปแขวนมันเนี่ย ในระหว่างเวลาเราขอเนี่ยให้มองเลย ถ้านิ่งๆอยู่เนี่ยพอเราขอปุ๊บหมุนเลย
อืม
เขาจะหมุน เขาจะเชื่อมสิ่งที่เราขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน เพราะสมัยก่อนอ่ะ มีอยู่บ้านหนึ่งกงเนี่ยเขา เขาเป็นช่างไม้อยู่แล้ว
ครับ
เขาก็ไปเอาไอ้น็อตที่มันเป็นห่วงอ่ะ เคยเห็นไหมที่เขาเอาไว้แขวนของคนจีนโบราณโบราณชอบเอามาแขวนอ่ะ
อืมอืมอืมอ่า
เขาก็เอานั่นน่ะ แขวนแขวน เจาะลงไป
เออเออเออ
แล้วให้เอาเส้นป๊วยเนี่ยห้อยกลางบ้านเขาลงหูให้แล้วห้อยกลางบ้าน
อืม
อืม
เขาบอกเขาก็เตือนอ่ะสินะถ้ารื้อออกจากบ้านแล้วไอ้นี่หมุนอ่ะ
อย่าออก
จะออกจากบ้านอ่ะช่วงนี้นะรื้อดวงไม่ดวงไม่ดี
อย่าออก
อ่าก็คือถ้าจะมีความเห็นจะเป็นจากจากบ้านเนี่ยให้รื้อไหว้เจ้าที่ก็คือติจูเอียะ
อืม
ขอติจูเอียะว่าจะออกจากบ้านให้ติจูเอียะไปพิทักษ์รักษาหน่อย
อืม
อ่าแต่ในระหว่างที่รื้อจะขอถ้าดูเส้นป๊วยนะถ้าเส้นป๊วยหมุนอ่ะ อย่าไป
อืม
อืม
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ใจความจำเป็นอาชีพเนี่ยต้องมีความมีความจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้าน มีความจำเป็นที่จะออกจากบ้านคืออยู่ในกำหนดที่กองกำหนดสี่สิบเจ็ดวันสี่สิบเจ็ดวันนี้ห้ามออกจากบ้านเพราะถนนชีวิตเปลี่ยนถึงขั้นชะตาขาด
อืม
แล้วมีวันหนึ่งอ่ะเส้งป๊วยเนี่ย มันหมุนแกออกจากบ้านในสี่สิบเจ็ดวันอ่ะ
ครับ
เส้งป๊วยเนี่ยมันหมุนแกก็ลังเลไปดีไม่ไปดีไปดีไม่ไปดี อ่าแต่ด้วยความที่ลูกชายโทรตาม เพราะลูกสะใภ้คลอด อืม
อืม
เพราะลูกสะใภ้คลอด
เขาก็เลยต้องไป
ใช่ เส้งป๊วยหมุนเตือนแล้วว่าห้ามออกจากบ้านแต่ซิมเนี่ย บังคับตัวเองไม่ได้ก็คือสงสารลูกชายที่เป็นห่วงลูกห่วงเมียก็คือลูกสะใภ้แล้วก็เป็นหลานคนแรกด้วย
ก็เลยจะให้แม่ไปดูแล
ก็เลยไป
แล้ว
โดนรถชนตายหน้าโรงพยาบาล
โอ้โหขนลุกเลย
เอา
นี่ไงเราถึงเตือนว่าถ้าเส้งป่วยโกงเนี่ยเขาจะใช้เส้งป่วย
อาจารย์ครับ
ในการในการบังคับเรื่องชะตาชีวิตคน
แล้วถ้าบ้านอยู่หลายคนแล้วมันหมุนนี่คือทั้งทั้งหมดทั้งทั้งบ้านเลย
เวลาเราขอ
อ๋อเวลาเราขออ๋อ
อ่าเวลาเราขอเวลาเราขอ ให้ดีก็คือแขวนด้วยด้ายแดง
ได้แดงจะดีที่สุดใช่ไหม
อ่าเอาด้ายแดงเพราะกงก็ใช้ด้ายแดงเป็นตัวแขวน
นิดนึงอาจารย์ห้ามตกด้วยใช่ไหม ตกลงมาไม่ได้
มันอาจจะตั้งตกได้แหละก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งอืมก็กลับไปแขวน
ไม่เป็นไรใช่ไหมอาจารย์ตกก็คือไม่เป็นไรอ๋อโอเค
ใช่ก็กลับไปแขวน
เพราะยังนึกว่าเหมือนอย่างน้ำเต้าไงตกมาไม่ได้
อาซิมคนเนี้ยพอตายปุ๊บเราก็กลับมาจากโรงเรียนนะวันนั้นนะพอรู้ว่าซิมนี่ตายเอ้าตายได้ไงกงอาเซี่ยงป้วยไปแขวนให้ให้เขียนอู้ไปแขวนนี่
อืม อ่าเพราะอาจารย์อาจารย์ก็รู้รู้พอรู้เรื่องอ่า
มันจะตายได้ไงวะเขาตายไงตายคาบ้านเลยเหรอแล้วก็ไม่ใช่โดนรถชนตายโรงพยาบาลเอ้า ล่อไปทำไมก็กงบอกแล้วว่าอย่าออก
อืม
ตอนนั้นตอนนั้น
เราก็เลยไปไปที่บ้านเขาแต่เขาส่งไปไว้วัดแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ไปที่บ้านก็นั่งร้องกันละงงงแงมงงอ่ะ เอ้าแล้วตอนที่อาซิมออกมันเป็นยังไง ลูกสาวบอกว่าตอนที่แม่จะออก หันไปมองเส้งป่วยอ่ะ
หมุนติ้วเลย
หมุนไม่หยุดเหมือนพัดลมเลย
โอ้โห
หมุนอยู่ๆเนี่ยหมุนเหมือนพัดลมหมุนเลย อาม่าก็คือแม่เนี่ยอาอาซิมเนี่ยนั่งโคขัวที่ที่เจ้าที่อ่ะ อาเจ้าที่อ่ะ
ให้ไปด้วยมันจะออกให้ได้
ตีจู้อ่ะอากงอ่ะอากงอากงอาม่าให้อ้วไปนู่นไปดูหลานร้องเลยก็ยัง ไม่หยุด
อืม
ลูกจังหวะลูกก็โทรตามด้วยความร้อนใจโทรศัพท์บ้านนะไม่ใช่มือถือ
ครับ
อืม
สมัยนั้นน่ะ
ครับครับ
ใช่ยุคนั้น
ใช้โทรศัพท์บ้าน ก็คนมีตังค์อ่ะสุดท้ายไปก็โดนรถชนตัวตายหน้าโรงพยาบาลแล้วก็เอ้า แล้วกงไม่รู้ว่ามันจะโดนรถชนตายรู้ เอ้าแล้วกงทำไมอ่ะ ทำไมไปอ่ะ
ลิขิตฟ้าไม่อาจเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอาจารย์
อ่าเขาบอกทำไมไปอ่ะเขาบอกคนมันถึงคาด
อืม
อืม
ช่วยได้เท่านี้แหละแต่จริงแกช่วยได้มากกว่านั้นนะแต่แกรู้ว่าวิชัยวิชาเหมาซานต่อชีวิตคนอันตรายมาก
อันตรายต่อตัวคนทำหรือว่า
ตัวคนทำ
คือถ้าโกงทำก็อันตรายต่อตัวโกงเองใช่ไหมอาจารย์ประมาณนี้อืม
แน่นอน แกรู้ว่ามันอันตรายแกก็เลยไม่แกก็ช่วยแล้วแหละแต่ก็คงไม่ไม่ที่สุดหรอกแต่แกก็ช่วย
ก็คือก็คือพยายามเตือนว่าอย่าออกนะช่วงนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่แต่ถ้ารอดจากลูกลูกถ้าหลานเกิดเอาแวะออกมาเมื่อไหร่ก็คือรอด อืม
อ๋อ
นั่นแหละหลานแวะมาเมื่อไหร่ก็คือรอด
นี่มันยังไม่ทันแวะ
ถ้ายังอยู่ในบ้าน
อันนี้มันยังไม่ทันแวะเลย
อันนี้ยังไม่ทันแวะ
ถ้าปล่อยให้แวะก่อนค่อยออกก็คือรอดใช่ไหมอาจารย์
ต้องพ้นสี่สิบเจ็ดวันที่แกกำหนดด้วยไง
อ่ะแล้วสมมติว่าลูกหลานเขาแวะแล้วเราค่อยออก
ต้องสี่สิบเจ็ดวัน
อ๋อก็ต้องสี่สิบเจ็ดวันใช่ไหมอาจารย์
ต้องสี่สิบเจ็ดวันเพราะถนนชีวิตมันช่วงถนนชีวิตเปลี่ยน
อืม อืม
ถ้าเรียนโป๊หยี่เต๋านี่จะรู้เลยว่าสี่สิบเจ็ดวันสำคัญมาก อย่างที่บอกไป
นี่แปลว่า อาจารย์อย่างนี้ทุกคนที่ช่วงชีวิตเปลี่ยนทุกๆห้าปีก็ต้องอันตรายอาจารย์อย่างนี้อันตรายไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกห้าปี
ไม่ได้ส่วนชีวิต
คำว่าช่วงชีวิตเปลี่ยนมันต้องไปดูต้องเข้าใจวิชาแปลอักษร
อ๋อ
ดิถีอะไรถนนชีวิตเปลี่ยนเป็นตัวไหนอันตรายอะไรแบบนี้
อ๋อไม่ได้ทุกๆห้าปีถนนชีวิตเปลี่ยน
ไม่ใช่ว่ามันอันตรายทุกตัวไม่ใช่
อืมอ๋อ
อ่าไม่ใช่อันตรายทุกตัวต้องเรียน
ครับ
เมื่อวานก็สอนไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ผมอยู่ข้างนอก
โหอาจารย์สมาชิกเยอะแยะ
อ๋ออยู่ข้างนอก
ไม่ได้เรียนหรอก
เอออยู่ข้าง
ผม
รุ่นหนูอ่ะ
นอกเออเมื่อวานอยู่ข้างนอก
ผมเฝ้าผมเฝ้าบอสอยู่บอสมีตังค์อยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้งป๊วยเนี่ยนอกจากพกติดตัวแล้วสมควรเอาไปแขวนกลางบ้าน
อาจารย์นั้นถามหน่อยครับเนื้อแต่ละเนื้อต่างกันยังไงครับ
ไงนะ
เนื้อ
เนื้อแต่ละเนื้อค่ะอาจารย์
เนื้อแต่ละเนื้อ
ก็ความรุนแรงก็ต่างกัน
ความรุนแรงต่างกัน
อ่าความรุนแรงก็ต่างกันการขอเรื่องใหญ่ๆก็ต่างกัน
อืม
หนู
งี้บอกว่าต้องการเรื่องใหญ่สูงถ้าเนื้อแค่เนื้อนวะมหาชนนธรรมดาขอใหญ่มากๆก็อาจจะไม่ได้
ไม่ได้อาจจะไม่ได้ผล
อืม อันนี้อันนี้คือเราคุยตรงๆคืออาจจะไม่ได้ผลใช่ไหม
อาจจะไม่ได้ผล
อืม
หรือถ้าเราในระหว่างที่เรากำเส้งป๊วยไปขอแล้วเส้งป๊วยเกิดร้อนหรือดิ้นได้ นั่นคือไม่ได้ผลแน่ๆเหมือนกับที่มันหมุนนะ
อ๋อมันเขาบอกไปเลยว่าไม่ได้ใช่เพราะว่ามันใหญ่เกินไปใช่ไหมอาจารย์
อืม ใช่ไม่ได้แน่ๆใช่เพราะมันเหนือมันเหนือแห่งสิ่งที่เราจะขอเกินไป อยู่ๆปุ๊บมึงเอาเส้งป๊วยไปขอแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยยังไงก็ไม่ได้หรอกเพราะกูขอแล้ว
อาจารย์อย่างเพจสมุทรปราการที่แชร์อะค่ะอาจารย์ที่บอกว่าใบหูร้อน
นั่นแหละนั่นแหละก็คือพกเส้งป๊วยแล้วเริ่มจะคิดขอนู่นนี่นั่นไง
อืม
มันก็เกิดอาการขึ้นมา
อืม
อืมมันจะเกิดอาการขึ้นมา
อืม บางคนนี่ร้อนบางคนปวดหัวอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ใช่ใช่
นี่บอกว่าเนื้อเนื้อแต่ละเนื้อก็มีผลในการขอเหมือนกัน
มันจะมีอาการเลย ความรุนแรงก็ไม่เหมือนกันด้วย
อืม
อืมก็ถึงถึงบอกไงเนื้อสูงสูงมันก็ขอเรื่องใหญ่ๆได้
ครับ
ไม่งั้นก็ทำเป็นเนื้อเดียวดิถามว่าสำคัญยังไงนี่ เหรียญกิ่วอ๋องนี่ควรจะต้องมีเพราะว่าเราพกติดตัวไว้เนี่ยเราไม่รู้ว่าดาวไหนส่งผลเสีย
อืม
การที่เราพกติดตัวไว้คือจะรอดจากการส่งผลเสียของดาวนั้น
อาจารย์นิดนึงอย่างช่วงใกล้กินเจถ้าเราพกกิ่วอ๋องไต่เต่
โดยตรงเลย
อื
เพราะว่ากินเจจาบอกเกี่ยวกับเก้า
ม
ใช่เกี่ยวกับเก้าดาวโดยตรง
ดาวอยู่แล้วอืม อาจารย์นิดนึงสมาชิกต้องถามแน่นอนสองเหรียญเนี่ยสมควรมีเหรียญไหน ถ้าคนเราต้องเลือก
มันแล้วแต่
อืมมันพูดยาก
มันแล้วแต่เพราะว่ากิวอ่องเนี่ยเทพ
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องให้คู่ไง
อ่าใช่
ใช่
อืมมันเลือกยาก
เพราะว่าอย่างกิวอ่องเนี่ยเทพดูแลเราส่งผลเราดาวส่งผลเราแต่
ดูแลเราแล้วก็กันกันพลังร้าย
อืม
ถ้าเราจะไปขอเรื่องร้ายก็ต้องใช้
ต้องใช้เนี่ยเส้งป่วย
เซ็งโปย
เส้นป่วย
เพราะว่าเทพส่ง
อืม
มันไม่เหมือนกันนะอาจารย์นะ
ผลดาวส่งผลเรายังไงเราก็ต้องขอ
ไม่เหมือน
มันไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเลือกอันหนึ่งอันใดแล้วแต่ละกัน
แล้วแต่คนชอบแล้วกันจะต้องใช้อะไร
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
ส่วนเนื้อมันก็มีผลในการที่เราจะต้องการเรื่องอะไรด้วยนะครับ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแต่คนชอบ
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ